สวัสดีค่ะนักเรียน เราจะมาต่อภาษาอังกฤษกันนะคะ Super Kids นะคะ คำสั่งที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือ Super Kids หน้า 34 นะคะ นักเรียนก็เปิดนะคะ หนังสือแบบฝึกหัด Super Kids หน้า 34 เลยนะคะ คอลัมน์ A นะคะ จะมีภาพสัตว์นะคะ จากคำศัพท์ที่คุณครูให้หาเห็นไหมคะนะคำสั่งบอกว่าไงคะคำสั่งบอกว่า listen find color ให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วก็หา color คือระบายสีนะคะ จากใบงานที่คุณครูให้เนี่ยนะคะคอลัมน์ A เนี่ยนะคะคำสั่งครูคือคำแรกนะคะคำว่า dogs dogs black นะคะ cats brown rabbits pink birds red fish orange turtle green นักเรียนต้องระบายสีภาพสัตว์ตามคำสั่งที่คุณครูกำหนดนะคะ นี่นะคะนักเรียนคอลัมน์ A คุณครูกำหนดให้แล้วนะคะ ตามนี้นะคะ ระบายสีให้ถูกต้องด้วยนะคะ ส่วนคอลัมน์ B นะคะคอลัมน์ B ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 เป็นภาพสัตว์ ส่วนประกอบของสัตว์นะคะ ส่วนข้างล่าง A B C D E F ก็จะเป็นคำศัพท์นะคะ นักเรียนก็สังเกตดูนะคะ เขาบอกว่ามันคือสัตว์อะไรนะคะ ให้นักเรียนลากเส้นนะคะ ลากเส้นจากไหนคะ ลากเส้นจากคำศัพท์ไปหารูปภาพ อย่างคำแรก A เนี่ยนะคะคำว่า dogs นักเรียนก็สังเกตดูภาพนะคะ dogs dog เนี่ยนะคะ ส่วนประกอบนะคะ ลักษณะเท้าของสุนัขเนี่ย มันเป็นแบบไหน นักเรียนก็ลากนะคะ ไปหาหมายเลข 1 2 3 4 5 นักเรียนสังเกตดูนะคะคำที่ 2 B เนี่ย B คำศัพท์คือ rabbit rabbit ส่วนประกอบนะคะ ที่เขาให้มานะคะ เป็นแบบไหน อันไหนนักเรียนคิดว่าเป็น rabbit rabbit แปลว่ากระต่าย นักเรียนก็ลากนะคะ เส้นจากคำศัพท์เนี่ยไปหารูปภาพ ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 4 5 หรือ 6 นักเรียนก็ต้องฝึกสังเกตด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็ขออธิบายนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ Super Kids นะคะ หน้า 34 นะคะ ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ยังไม่จบนะคะนักเรียน